สวัสดีค่ะคุณบิ๊กเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
พอหลังจากที่
เอ่อ
อ่าได้รับคำปรึกษาไปแล้ว ก็คือให้คุณบิ๊กลองคุยกับแฟนแล้วก็คุณแม่ดูก่อน สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
อืมผม หลังจากคราวที่แล้วผมไป คุยกับแม่เรื่องการจะออกไปอยู่กันสองคนใช่ไหม ทีนี้ผมก็มาถามแฟนผมบ้างว่า อ่ามันเจออย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ว่า เหมือนจะไม่อยากให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่แฟนเขาบอกว่าจะออกไปให้ได้คือต้องออกไป
อืม
แล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะก็คือยืนยันว่าจะออกไป
เหมือนแบบ ใช่เหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเกิดจากสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะทำไมถึงยังยืนยันว่าอยากอยากจะออกไป
อืมมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
อืมค่ะ
เอ่อเรื่องเงินที่แบบ เงินที่ทางบริษัทเขา จ่ายล่าช้า พอจ่ายล่าช้าปุ๊บทีนี้ แม่เขาที่แบบเอ่อต้องการเงินหรืออยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาก็ ไม่ค่อยพอใจเขาก็แบบเขาก็มาทวงทวงตอนแรกก็คือทวงจากผมก่อน ทวงจากผมแล้วรู้สึก ผมก็บอกไปว่าอ่า อ่ามันยังเงินจากบริษัทยังยังไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เริ่มมีขึ้นเสียงกันบ้าง ครับพอขึ้นเสียงกัน ตอนนั้นก็ ก็ทะเลาะกันไป แล้วก็เหมือนจะจบ จบจบแล้วจากการทะเลาะครั้งนั้น แต่แม่ยังไม่จบแม่ก็แบบเออไปปรึกษาญาติ อ่าญาติแบบอย่างงู้นอย่างนี้แบบให้มาทวงเงินจากแฟนผมซึ่ง ญาติญาติทางผมอะเขาก็รู้จักกับแฟนผม อยู่แล้วอะไรอย่างนี้เขาก็เอามาทวง
อืม
ทวงเพิ่ม ซึ่งแฟนผมก็บอกว่าเออมันมันทำให้เขาแบบเออรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้ รู้สึก รู้สึกแบบอ่าแย่กว่าเดิมอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ มีคำขาดว่าเออต้องออกจากบ้านไปอยู่คนเดียวแล้วนะอะไรอย่างนี้ อืม
อืมค่ะก็คือสถานการณ์ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะเลวร้ายลงจากการที่คุณแม่เอาเรื่องราวในครอบครัวไปเล่าต่อ ให้กับญาติพี่น้องแล้วญาติพี่น้องก็คือ
อ่าครับ
เหมือนช่วยคุณแม่มาทวงเรื่องเงินหรือมาคุยกับทางแฟนใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งที่มันควรจะจบกับการที่
อืม
คุยกับผมไปแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือมันควรที่จะจบจากการที่คุณแม่คุยกับคุณแค่สองคนก็คือน่าจะน่าจะจบแค่ต้องตั้งแต่ตรงนี้แล้วถึงเรื่อง การเบิกจ่ายเงินใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเพราะบริษัทเขาก็จ่ายเงินล่าช้าบ้างเลทไปบ้างตามหน้างานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเขาได้บอกไหมคะว่าประมาณสักกี่วันยังไงเงินถึงจะออกหรืออะไรยังไงคะ
อืม อืมคือ คืองานของพ่อแม่คือเขาเสร็จแล้วคือถ้าตามแบบระบบช่างคือ งานเสร็จแล้วก็ควรเบิกเงินได้แล้วอะไรอย่างนี้แต่ของบริษัทคือ งานต้องเสร็จทั้งหมด ถึงจะได้เงินอะไรประมาณนี้ครับรวมถึงงานเก็บหรือว่างานที่มันยังไม่ผ่านด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนั้นคือ
อ๋อปัญหานี้ก็เลยทำให้การเบิกเงินล่าช้า
ใช่ครับก็เลยทำให้การเบิกเงินล่าช้าทีนี้งาน งานพ่อแม่อาจจะเสร็จแล้วแหละแต่มันยังไม่เสร็จแบบเบ็ดเสร็จมันอาจจะพ่วงกับงานอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยยังไม่ได้เงินส่วนนี้ เขาก็เลยอาจจะเออคิดว่าเรา
อืม
ได้แล้วแต่เราเอาเงินไปใช้อย่างอื่นแบบยังไม่ให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณแม่อาจจะไปเล่าต่อเพื่อให้ทางญาติมาทวงคุณแฟนต่อใช่ไหมคะ อาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วย
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วแฟนได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากที่เขาคุยคุยกับญาติ ว่าญาติพูดมาในทำนองไหนแบบไหนยังไงคะ
เออ <coughs> ย่าก็บอกว่าเออเงิน เงินเรื่องระบบงานอ่ามันต้องแบ่ง แบ่งสัดแบ่งส่วนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็มาเชิงแบบอ่าบอกว่าควรทำอย่างนู้นควรทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ด้วยด้วยความที่อ่าทางคุณแฟนเนี่ยเป็นโฟร์แมนของบริษัทนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะไป ไปทักท้วงกับบริษัทได้ขนาดนั้นถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับก็ประมาณนั้น
อืมก็เลยต้องต้องรอก่อน
ครับก็เลยต้องรอก่อน
อ๋อเหตุผลนี้ก็เลยทำให้คุณแฟนเนี่ยรู้สึก ไม่อยากอยู่ต่อใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับเพราะว่าฝั่งฝั่งแม่ผมอะเขาก็กดดันเอออยากได้เงินไวๆอะไรอย่างเงี้ยส่วน ส่วนทางแฟนผมเขาก็เขาก็รู้แหละว่าระบบงานเป็นไงเขาเขาก็ไม่สามารถไปทักท้วงจากทางบริษัทได้อะไรเงี้ยก็คือมันก็ต้องเป็นระบบของเขา
อื
ประมาณนี้
ม ค่ะ ก็เข้าใจทางคุณแม่นะคะว่าเอออยากได้ อยากได้เงินแล้วจากการที่ทำงานเสร็จค่ะแต่ทางคุณแฟนก็คือยังต้องรอระบบบริษัทก็คือกลายเป็นว่าทั้งสองคนก็ไม่เข้าใจกันในเรื่องของการทำงานตรงจุดนี้ก็เลย เกิดการ ทะเลาะกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วณตอนนี้ก็คือ ทางแฟนก็คือเลือกที่ จะออกไปข้างนอกยืนยืนยันหนักแน่นเลยใช่ไหมคะว่าไม่ไม่สามารถอยู่ต่อได้แล้ว
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อความสบายใจของของแฟนผมด้วยคือเขาก็อยากไปอยู่ข้างนอก เพราะแบบอยู่ในบ้านแล้วมันแบบเขาบอกรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อืม
ถ้าเป็นในกรณีนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณแฟนแล้วค่ะเพราะว่า อ่าตัวของคุณแฟนเองเนี่ยด้วยความที่ เขาเองก็เติบโต มาด้วย ชีวิตของเขา ในรูปแบบของการเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ คือการที่เขาตัดสินใจออกมาตรงจุดนี้ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาในจุดหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทาง ทางคุณบิ๊กเองเนี่ยจะจัดการปัญหาอย่างไรกับทางครอบครัวและค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนับจาก ออกจากบ้าน แล้วก็ไปอยู่กับคุณแฟนนะคะมีแผนอะไรรับรองหรือว่าได้วางแผนอะไรไว้ไหมคะ
อืมแผนรับรอง อืม
ปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้คุณบิ๊กรู้สึกว่า หนักใจในเรื่องที่จะออกจากบ้านไปมีอะไรยังไงแล้วก็มีแผนรับรองไหมคะ
คงมีแค่ค่าบ้านครับ อืมถ้าค่าบ้าน ถ้าออกไปอยู่กันสองคน เราก็ต้องจ่ายค่าบ้านทาง ช่วยแม่จ่ายค่าบ้านทาง เนี่ยที่แม่เขาอยู่แล้วก็ ทางเราอีกก็จะกลายว่าเราต้องจ่ายค่าที่อยู่สองที่ อ่าฮะ
อืม
และค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอีก ก็กังวลเรื่องนี้นะครับ ก็
ค่ะ แล้วอ่าสมมุติว่า ถ้า คุณบิ๊กยังอยู่กับคุณแม่เหมือนเดิมแล้วทางแฟนคุณบิ๊กก็กลับไปอยู่ เหมือนที่เคยอยู่ก็คือเคยอยู่คนเดียว แต่เรายังไปไปมามาระหว่างบ้านแฟนกับบ้าน ทางคุณแม่เนี่ย คุณบิ๊กคิดว่า พอที่จะอะลุ่มอล่วยให้กันได้ไหมหรือว่ามันไม่สามารถยืดหยุ่นได้ขนาดนั้นด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายไปมาหรือ ปัญหาอะไรต่างๆคุณบิ๊กคิดเห็นยังไงคะถ้าถ้าเป็นจุดนี้
ไปมาเหรอครับ อืม ต่อให้ไปมาไงคือก็ต้อง ช่วยจ่ายค่าบ้านในส่วนของ แม่เขาอยู่แล้วครับคือมันก็
อืมค่ะ
ไม่มีผล แต่ก็จะมีเสียอย่างหนึ่งคือเสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วด้านความสัมพันธ์ล่ะคะ
ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็อาจจะ ปกตินะครับอาจจะเหมือนเดิมหรือว่า แต่แค่ความสัมพันธ์ของแฟนกับแม่อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ความสัมพันธ์ของผมก็อาจจะเหมือนเดิม ในสองฝั่งนี้
อืมค่ะ ก็คือถ้าคุณบิ๊กยังช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับคุณแม่อยู่คุณแม่เขาก็น่าจะโอเค
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ ก็อ่านับตั้งแต่นี้ไปก็คือคุณบิ๊กลองดูสถานการณ์ว่าจะมีทิศทางไปในทางไหนยังไง แล้วก็ อ่าหลังจากที่ ตัดสินใจในการที่จะเริ่มทำในสิ่ง นั้นในแต่ละหัวข้อ มีผลกระทบมีแผนการรองรับอะไรบ้าง ลองทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อ เพื่อเป็นการตัดสินใจที่ที่เด็ดขาด แล้วก็การให้คำปรึกษาในครั้งหน้านะคะก็จะขออารับทราบเกี่ยวกับข้อมูล ที่เกิดขึ้นกับคุณบิ๊กอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าอ่าทาง
ครับ
ทางตัวฟ้าเองเนี่ยมองว่า ปัญหามันยัง ไม่คลี่คลายยังไม่จบ จากด้านความสัมพันธ์ ของระหว่างคุณแม่แฟนแล้วก็คุณบิ๊กเอง ถ้ามันเป็นรอยร้าวไปแล้วมันอาจจะ ไม่สามารถกลับมาปฏิสัมพันธ์กันได้ดี เพราะฉะนั้นทางคุณบิ๊กเองอาจจะเป็นเหมือนกาวที่ให้ทั้งสองคนกลับมาเข้าใจกันหรืออยู่ในมุมที่ทั้งคู่สบายใจและไม่ได้มีอคติต่อกัน เพราะณตอนนี้มองว่าทั้งคู่ยังมีอคติต่อกันอยู่อาจจะต้องให้เวลาในการเยียวยาทั้งคู่ นี่ก็จะเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในภายภาคหน้าที่ คาดว่า มันอาจจะดีขึ้นหรือเลวร้ายขึ้นอยู่ที่ระยะเวลาแล้วขึ้นอยู่ที่การปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่
ครับ
ค่ะอันนี้การให้คำปรึกษาก็ อ่าฝากคุณบิ๊กลองไปทบทวนดูเกี่ยวกับ ในกรณีนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
ค่ะมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมหรือให้หรืออยากจะ อ่าแชร์ข้อมูลอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม ไม่มีแล้วครับ ก็มีเรื่อง ใจแค่นี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะงั้นจบให้คำปรึกษาในครั้งที่สองตรงนี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเคครับ เป็นไงเขาคลิป